Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long.
อยากได้เห็ดถ่าน โอ้ยพี่น้องดอกใหญ่ นี่ เห็ดถ่านอันนี้เห็ดถึงอีกชนิดนึง ได้บ่ ขาพ่อยๆ เห็ดถ่านดอกนี้เดี๋ยวสิตัดขาเบิ่งก่อนเพิ่นได้ก็เอา เนาะ พุ่นอีกสองดอก ที่ปีอยู่ อยู่ข้างทาง นี่ ป่าหม่องนี้มีคนมาตัดแล้วค่ะเห็นแต่ขาเห็ด โอ้ยแต่ว่าดอกนี่บ่มีคนเห็นอยู่ในหลืบค่ะพี่น้อง แหน่เฮ็ดได้เอาได้ มัดค่ะอยู่ในหู โอ้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ขายาวอยู่ในหู เอา ต่อค่ะ มัน อืม เก็บตัดขาทิ้งโอ้ เนาะ ให้เขาตัดขาเพราะว่า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดกล้องเนาะ ปิดแล้วมันมักหมานเนาะ นี่ งามๆเลยค่ะพี่น้อง ขายาวๆ อ่ะ ไปต่อค่ะย่างไปทางใดก็พอตะห้อยขาตาขาเห็ด <laughs> กะสิได้แต่โมนี่ล่ะโมมันขึ้นมาใหม่เนาะสงสัยเพิ่นมาเก็บเมื่อ เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ ตัดขาพี่น้องเบิ่งแน่บ่ตัดแน่เด้อพี่น้อง ฝนมันตก ได้อยู่เนาะ เห็นบ่พี่น้อง หลอดหูหลอดตาคนได้ยังไงนี่ เอา เห็นแต่ห้อยขา โอ้ห้อยเขาตัดขาพี่น้อง เอา นี่ล่ะ อันนี้มัน เห็ดผึ่งโอ้เห็ดผึ่ง เอาเอาดอกนี้เอา หมองนี้ ปีที่แล้วได้หลายดอกอยู่เด้พี่น้อง ปีนี้ เป็นซ้ำนี่ล่ะ ห้องนี้ได้หลายดอกที่ปีที่แล้ว ปีนี้ได้ซ้ำนี่แหละสองดอกเอาสองดอกเอาเนาะพี่น้อง ว่าน้ำบ่ เหลือพี่น้องค่ะ เปียกหนักขนาดเลยพี่น้อง ไม่ยังนะ ผู้ใดเห็น ผู้ใดเห็นดอกเห็ดบ่พี่น้อง เอ็ดเอวให้ว่าเห็นดอกเห็ดอยู่ใน อยู่ใน อยู่ในหญ้าเนาะ ตมุติมิ หัวเลี้ยวหัวหล่อน โอ้ย นี่ค่ะ อู้ วาย งามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อดใจบ่ไหวมันงาม ความงาม เดี๋ยว แอนบอนี่ นี่ไหมพี่น้อง โอ้ยงัด งัด โอ้ย ขามันงอพี่น้อง อยู่ในหลืบ เอา อู้เฉียไหม น้องคะ เห็นบ่ นี่ดอกเดียวบ่ทั้งสองดอก นี่ ขามันงอมัน มันออกมาได้พี่น้อง โอ้ย ฝนก็ยังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าก็ยังไคแน่ก็ตอนย่างมา แห้งขนาดเลย วางมาก่อน ขอให้พี่น้อง ห้อยตัดขาหลายหลายป่าแถวนี้ คนหาหลายไอเดี๋ยวพ่อทุกเที่ยแหละ เลยล่องไปเบิงป่า ฟังทั้งพุ่นเนาะ แต่พ่อก็เอฟซี <laughs> พ่อน้องอ้อมเก็บเห็ด ได้หลายเติบ นี่ก็ เดี๋ยวก็พอได้อยู่เนาะ ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ งามงาม หันมาทางนี้พี่น้อง <laughs> ว่าแต่มันหญ้าใบไม้เนาะ นี่ที่ปีอยู่ งัดค่ะ ที่ปี ไปต่อกันเลย อ่า เจออีกหนึ่งดอก โอ้ โอ้ขาอยู่ลึกคือกัน ทากน้อยก็กำลังลุ่ม มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้เห็นแล้วขา ขา เห็นปะคะขา ขาเห็ด ไม่กินไปหรอกค่ะ ไปต่อค่ะ อืมต่อว่าสันว่าพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวสิย่างมุดเข้าไปนี่ละ เรียกมาเห็นพอดีพี่น้องเอ้ย เอามุด นี่ ปิปิเอาสองดอก สองดอกเอา มาบ่ได้มากกับที่เน่า
สวัสดีพี่น้องป้องปาย ช่วงนี้ก็คือ ไมโครโฟนมันดับเนาะค่ะพี่น้องคะตื่นเต้นเห็นดอกนี่ มาตัดต่อคลิปอยู่บ้านค่อยฮู้ว่าบ่มีเสียงเด้อพี่น้องเอสแอลก็มาพากย์เสียงขอโทษขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อเสียงมันเงียบ เนาะ เบิ่งเอาค่ะกำลังม่วนเลยกำลังลุ้นเห็ดเห็ดดอกงามๆพี่น้องฝนก็ตกห่ำ เปียกปานหมาตกน้ำเด้อพี่น้องคลิปนี่ เนาะถ่ายกันยาวๆก็เฮ็ดเฮ็ดเป็นอัน สามสี่ อี พี ไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าน้ำบ่มันยาวหลายก็ย้านพี่น้องบ่มีเวลาเบิ่งเนาะก็เลยเฮ็ดเป็นตอนเป็นตอนเอาเนาะพี่น้อง เอา ไปลุ้นกับ เอส แอล เด้อค่ะคลิปนี้คลิปสุดท้ายของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เสียงก็สิเงียบแน่แต่ว่ามันสิมีเสียงมาอีกทีหลังเนาะค่ะ เพราะว่า เก็บไปฮอดอันจนอัน โดนเติบก็ฮู้มันเสียงมันหายก็บ่ฮู้เพราะมันอันไมโครโฟนมันเปียกน้ำรึจั่งใดอยู่ดีๆมันก็ ติดขึ้นมาเองรึเจ้าของปิดไว้ก็บ่เอ้ยบ่ บ่น่าปิดไว้เนาะ ก็ ขี้หลงขี้ลืมจั่งซี้ล่ะเนาะผู้เฒ่าเอาแต่ว่าเสียงมันเงียบเอสแอลก็เลยมาคุยนำพี่น้อง เว้าใส่ไมโครโฟนทีหลังเอานี่ล่ะเนาะเว้า ใส่ในคลิปเอาทีหลังแต่ว่าสู่ เสียงในคลิปในฟิล์มตอนเราถ่ายทำมันสิ ดีกว่าเนาะพี่น้องว่านำบ่ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเงียบอันเบิ่งดอกเห็ดดอกนี้ดอกใหญ่ดอกงามค่ะพี่น้องสมบูรณ์หลายเนาะ กำก็บ่หุ้มค่ะดอกนี่มันใหญ่ นี่ขนาดมันแหว่งไปหน่อยนึงนะเนี่ยอันอันโตทากโตส่วนมากโตทากแล้วก็คล้ายๆอ่าแมงสาบน้อยเนาะค่ะหลาย หอยทาก เนาะค่ะพี่น้องมันกินดีขนาดนะ ว่าแต่เห็ดออกมานี่เฮาต้องทันมันบ่ซั้นก็อดกินล่ะพี่น้อง อืม เก็บใส่เป้ไว้ก็มีเด้อพี่น้อง เพราะว่ากะต่าน้อยมันเต็มเร็วเนาะ กะต่ามาใบน้อยๆนึงเนาะ เออ กะต่าหิ้วใส่ของนู่นนั่นนี่เนาะ เวลาไปเที่ยว บ่แม่นกะต่าเก็บเห็ดโดยตรงเนาะค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดก็งามๆ โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ มาพากใส่ทีหลังนี่ เอาละเซาพากล่ะพี่น้องก็เบิ่งอันความเงียบไปนำกันแล้วกัน อีกอ่า อีกโดนเติบเยอะอาจสิเอ่อสกอแน่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิยาวคือจั่งใดคือปล่อยธรรมชาติโลดเนาะ ส่วนมากนี่ถ่ายทุกช็อต เห็นหยังก็ถ่ายมาฝากพี่น้องเบิดล่ะ ตัดออกแต่หม้องมันมั่วๆ เวลา เอส แอล อั่นส่ายกล้องเร็วเนาะ ว่านำบ่พี่น้องผู้ใดมักแบบนี้ก็เอ่อคอมเมนต์มาบอกได้เด้อค่ะ เอาแบบใดหึเอาแบบเร็วรึเอาแบบช้า เอาแบบธรรมชาติรึจั่งใดก็อ่าคอมเมนต์มาบอก เอส แอล เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบหนึ่งเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยเสียงเงียบก็อดสมอดสาเบิ่งให้ เอส แอล แหน่เด้อค่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เราก็จะกดข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งกบตัวนี้ค่ะ แม่นกบบ่พี่น้อง มันโตอ้วนสมบูรณ์ขนาดละเห็นก็ถ่ายคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็นหยังก็ถ่ายเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นนำว่าประเทศเขามันอุดมสมบูรณ์จั่งซี้ล่ะ คันมีฝนมาเนาะ มีผัก มีเห็ด มีให้เก็บ ป่าก็สะอาดสะอ้านค่ะ ป่าเขาก็แต่งอยู่เรื่อยเนาะค่ะ เขาสิมีรถเข้าไปตัดกิ่งตัดหยังแปลนเป็นทางลาดฟาดล่ะ ในป่าก็เลยเนาะ คนก็ปั่นจักรยานหลายเนาะ ย่างออกกำลังกาย แล่นออกกำลังกายเนาะ เฮ็ดแล้วก็ถ่ายบรรยากาศอ่ามาให้พี่น้องชมดูอยู่เนาะ ป่าทุกที่ล่ะ บ่แม่นถ่ายเอ่อแต่ดอกเห็ดนะ ผู้ลางคนอาจสิมักแบบว่าอ่าเบิ่งแต่เก็บดอกเห็ดดอกเห็ดอย่างเดียว อาจสิบางเที่ยมันก็สิบ่ได้อ่าบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องว่านำบ่ เอสแอลก็ถ่ายทุกช็อตนั่นล่ะ เอามาใส่นำกันเบิดเป็นตอนตอนตอนเนาะ ใส่นำกันเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ กบตัวนี้ก็ยังบ่ไปไสมาไส สงสัยอยากย่างบ่ <laughs> บ่กล้ากินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่เคยจับกินจักเที่ยอยู่เมืองนอกเนาะ <laughs> เมืองไทยก็ยังพอว่าเนาะ เมืองไทยคันกบนากบหยังเนาะเพิ่นน่ะ เขาเอามาเอามาต้มมาป่นรึเอามาเฮ็ดจั่งใดกินน่ะ แต่ว่าก็โดนแล้วล่ะบ่ได้กินกบเนาะ เคยกินสมัยแต่โดนแล้วล่ะเนาะ ตั้งแต่เอ่อหมู่ชวนไปกินข้าวบ้านบ่ไปเที่ยวหาเนาะไปได้กินกบค่ะพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งหนังใบ้ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าจักสิเว้าหยังเนาะมันบ่แม่นอยู่ในคลิปเนาะ อืม เบิ่งความเงียบสงบไปกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งดอกเห็ดดอกนี่ดอกใหญ่ขาก็ใหญ่ขาขาขาก็บ่เน่าเด้อค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวได้ขาอยู่ส่วนมากมันสิฉ่ำน้ำเนาะ อืมแต่ว่าดอกเอ๊ะเดี๋ยวบ่เอาค่ะ ดอกเห็ดดอกนี่ใหญ่เปิ่งเซิงเลยแต่ว่ากับคันสิเอาก็พอเอาได้อยู่แต่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวทิ้งไว้เนาะเอาแต่ขามันขามันนี่เอาไปชุบแป้งทอดดักแซ่บค่ะพี่น้องเป็นของกินเล่นขบเคี้ยวไปได้นะว่านำบ่พี่น้องเอาเบิ่งหนังใบไปกันสักพักนึงเดี๋ยวอันไมโครโฟนก็สิติดขึ้นมาล่ะค่ะพี่น้องคะมาพ้อหมู่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะหมู่หนึ่งค่ะเห็ดผึ่งแม่มดเห็ดผึ่งแม่มดพี่น้องเอามาเว้าใส่จักหน่อยมันเหงาแหมพี่น้องก็เบิ่งคลิปอะมันคือเงียบเงียบแหมมาพ้อหมู่หนึ่งได้หลายดอกอยู่นี่เห็ดผึ่งแม่มดหมู่นี่ก็เลยเนาะเห็ดผึ่งแม่มดหรือเห็ดเห็ดผึ่งเลียดเนาะอืมคือเห็ดผึ่งตับเต่าแล้วแต่ผู้ที่เอิ้นที่ว่ากันไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่านำบ่เออตั้งกล้องแล้วเก็บเว้าอยู่เด้นั่นน่ะแต่ว่าบ่มีเสียงพี่น้องอืมมาพากใส่ก็ยังดีก็ปล่อยมันเงียบแหมพี่น้องว่านำบ่อืมแต่ว่าอันผู้เขาเฮ็ดคลิปแบบบ่เว้าก็มีเด้อเงียบเงียบแบบเงียบธรรมชาติเงียบสนิทบ่มีเสียงบ่มีหยังเลยก็มีนะก็แล้วแต่ผู้มักเนาะว่านำบ่เอ๊ะเดี๋ยวมักมีเสียงเม้ามอยไปนำนี่ล่ะเว้านั่นเว้านี่เนาะเก็บเห็ดไปมันก็ม่วนดีเดะล่ะอันย่างไปพ้อเห็ดนางรมขอนเก่าพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากบ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อบ่คิดว่าฝันสิได้เก็บอีกเนาะเพราะว่าคนรู้จักขอนนี่หลายเอ๊ะเดี๋ยวก็บ่คิดว่าสิได้เก็บมันดอกแต่ว่ามันฉ่ำน้ำไปเจอขอนใดก็ฉ่ำน้ำมีแต่แบบว่ามันคันบ่ฉ่ำน้ำฝนบ่ตกใส่ดอกเขาสิงามเนาะพี่น้องดอกเขาสิงาม คือปีก่อนนั่นเก็บโอ้ยงามคักงามแน่เบิ่งค่ะพี่พี่น้องฝนตกใส่หลายมันฉ่ำน้ำก็เก็บคัดเอาบ่ได้เก็บไปเบิดดอกเอาแต่อันหมู่พอเอาได้เนาะที่เหลือก็ปล่อยไว้มันเป็นเชื้อต่อไปว่านำบ่พี่น้องก็ได้เก็บเอามาลวกตีแช่แช่แข็งไว้เนาะแช่แข็งไว้เวลาเราสิเฮ็ดต้มยำเราค่อยเอาออกมาก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงน้อยๆพอหม้อแกงพอหม้อผัดหม้อต้มรึสิรึสิเอาไปเฮ็ดเอ่อเอ่อซุปเห็ดเนาะก็เฮ็ดเอ่อสุกไว้เบิดล่ะเป็นแพ็กเป็นแพ็กใส่ที่แข็งไว้ค่ะพี่น้องคะเนาะเฮ็ดแล้วก็ตั้งกล้องเก็บคือเก่าล่ะเนาะเสียงมันเงียบก็เลยมาพากย์เสียงใส่ให้พี่น้องได้ม่วนนำนะผู้มักเสียงเนาะผู้บ่มักเสียงก็โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคะเอาอีกแล้วขอโทษอีกแล้วขอบพระคุณหลายๆทุกท่านเลยค่ะทุกกำลังใจ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เอส แอล อีกจักเที่ยแหน่เด้อพี่น้องคะจั่งใดก็ เอส แอล ก็สู้ต่อไปคันไปคือเต่าเนาะมื้อใดเพิ่นสิเห็นเฮาเนาะได้ยินแต่หมู่ว่า เอ ไอ บอกมาเห็นฉันเลยว่าสิโอ้ยเพิ่นก็มองเห็นอยู่หั่นล่ะเนาะว่านำบ่สักมื้อหนึ่งมันก็สิเห็นเองอะถ้าคอยเฮ็ดไปเนาะขอให้มีกำลังใจมี เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดแชร์อ่าเขียนคอมเมนต์มาให้กำลังใจก็มีความสุขแล้วล่ะพี่น้องว่านำบ่เอาส่ำนี้ล่ะบ่พากย์อีกแล้วล่ะเดี๋ยวเสียงก็มาแล้วค่ะพี่น้องคะชมกันยาวๆไปเลยคลิปสุดท้ายของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่น้อง
สิกลับบ้านเหรอพี่น้องคะแต่ว่าย่างย่างมาพ่อเฮ็ด กระทายอีกคือเก่าล่ะพี่น้องอดบ่ได้ค่ะนี่เฮ็ดผึ่ง ขอใส่ถุงมือก่อนมีบ่ ย่างอัน เลาะไปเรื่อยเนาะ ดอกเห็ด โอ้ย อืม อืม นี่ค่ะ วางหันคน เอียงกันล่ะ อ๋อเบิ่งดอกนี่แหน่นเปียเลยพี่น้อง อืม นักกับนักด้วยค่ะพี่น้อง อืมเพราะว่ามันอมน้ำเนาะ มัน อ๋อเบิ่ง พี่ไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ดอกยักษ์เลย เอาไปต่อค่ะพี่น้อง เอาพ่อค่อยสีไทย ว่าสิบ่ตัดขาพี่น้องเบิ่งก็อดบ่ได้มันงามหลาย <laughs> เอาพี่น้องเบิ่งไกลๆเบิ่ง มันงามบ่งามเบิ่งค่ะ โอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้สงสัยเอสแอลสิได้ไปปิดคลิปอยู่บ้านเนาะ ไปรีวิวอันเฮ็ดทั้งเบิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่านำบ่ อืม อืม งามเลยพี่น้องเอ้ยเอาใกล้ๆรถเอา นี่ สวยๆงามๆค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> คนมักเฮ็ดเป็นจังซี่ละเอ้า ย่างเบิ่งคอนใหม่นี่พี่น้อง พี่น้องเห็นยังบ่นี่ พี่น้องเห็นน้ำเอแตวบ่ โอ้ยเห็ดนางรม โอ้ยพี่น้อง โอ้ย ค่ะ มานั่งเห็ดนางรมมื้อนี้ เอ้า คลิปก็สิยาวเนาะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งดอกเห็ดดอกนี่บ่เห็นเลยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเน่าหรอกค่ะ เห็ดผึ่งหวาน ผึ่งหวานเฮ้ออันเห็ดผึ่งแม่มดบูนี่เนาะแต่ว่าเน่าหรอกค่ะเพิ่น โอ้ยแต่ว่า นางรมนี่ อันนี้งามแท้ ไปเบิ่งฟังพุ่น พี่น้องคะ ว่าน่ะ โอ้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 คอนนี่ก็มี คอนนี่ก็มีเอาเอาเอา พุ่นน่ะพี่น้องคะ โอ้ย เอ๊ะเดี๋ยวสงสัยสิได้หาถุงในเป้เนาะ อันนั้นเข็ม เข็มเงิน ผู้ใดเห็นนำบ่ นี่ โอ้มันฉ่ำน้ำพี่น้องคะ เบิ่งเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่นี่ โอ้พี่น้องมาเห็นต้นไม้ร่มว่าอันกำลังคิดว่ามันมีเห็ดนางร่มบ่ โอ้ อันขอน้ำผุนมีบ่ ต้องผุนไหม แต่ว่าคือสิบ่ยางลงไปเมื่อยค่ะพี่น้องนะแต่ว่าค้อนนี่ก็ได้หลายแล้วเด้นี่จากพุ่นมาพี่เนาะ เอา เอ๊ะเดี๋ยวก็ตั้งตาหน่อยหอยซอก ตั้งยังไงล่ะนักกันนัก นักน้ำ เดี๋ยวสิเก็บนี่ เรียกเอาเนาะงามๆพี่น้องค่ะ มาที่นี่ แป๊บนึงนะค่ะพี่น้อง โอ้ยนางลมนางฟ้า อลังการ คักพี่น้องคะ โอ้ยอีกรอบหนึ่ง อืม หมานทั้งเห็ดผึ่งหวานทั้งเห็ดนางโลมมือนี่ เอา หาถุงเก็บก่อนพี่น้อง ฉ่ำน้ำค่ะพี่น้องค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเฝ้าตัดเด้อค่ะเพราะว่า อันแฟนโทรมาสิมาหับเลี้ยว เฮ็ดจังไดล่ะ หึเฮ็ดก็อยากเก็บ แต่ว่ากันนาก็ต้องออกไปล่ะพี่น้องค่ะ ฉ่ำน้ำแห้ง เนาะ อืม เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เอาตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งนำเก็บเรา มือไปทั่ว ดอกอ่อนๆ แต่ว่ามันฉ่ำน้ำมัน ฉ่ำน้ำคักโพดพี่น้องไปแล้วเก็บใส่ถุงหน่อย เรียกเอา จะไปตัดขาอยู่บ้านละเฝ้านะ มันดึงได้เนาะ อืม เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ อืม แต่ว่ากันเฮาตัดไปแล้วมันก็ ง่ายขึ้นเนาะเอาไปพึ่งอันพึ่งไว้ให้มันแห้งจักหน่อยพี่น้อง ให้มันหมาดๆเนาะ เอาไว้ใส่ ต้ม ต้มยำ โอ้สิไปทางเนาอันนี้บ่ได้หรอกนะ หลาย มันมันอมน้ำมันสิไปทางเนาหรอพี่น้อง อืมเป็นสั้นอยู่ ไปเรียกเอา เอาไว้มันเป็นเขี้ยอยู่นี่เนาะ ปลาน้ำบอก โอ้หลายอยู่แต่ว่ามันเน่าพี่น้องค่ะ มันอมน้ำ เดี๋ยวเก็บคนเดินรีบค่ะพี่น้องคะพ้อกันอยู่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL life style Denmark นำเด้อค่ะพี่น้องคะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งดอกเห็ดอืมเจอกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเดินทางกลับบ้าน ออกไปหารถพี่น้อง มือหนักหนักเพราะว่าอันเก็บบ่เบิดดอกเก็บอันจักถุงน้อยหนึงหนึ่งเนาะเฮ็ดนางลมนางฟ้าเพราะว่าอันมันอมน้ำมันหนักค่ะพี่น้องแฟนมาเพิ่นสิมาหับเหรอเธออยู่ไสสันว่าโอ้ก็อยู่ในป่าเห็ดเขาเจ้ากำลังสิเก็บเก็บเห็ดนางลมนางฟ้าอยู่พี่น้องอันเบิ่งอันย่างมาอีกมาพ้ออีกนี่พี่น้องคะเห็นไหมอันมาโซนใหม่โอ้อันนี้มันเห็ดอีกอย่างหนึ่งนี่นี่ค่ะเห็ดเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มเงินเนาะเนาะมันก็ไม่มีพิษค่ะอ่านแล้วศึกษาแล้วเห็ดน้ำหมากก็มีแต่ว่าเดี๋ยวบ่เก็บเด้อค่ะพี่น้องนะหึมันยังล่ะโอ้งามใหม่บ่โอ้ยตกใจเบิดเนาะอันตรายนะคะพี่น้องค่ะลมเดี๋ยวสิออกไปกุละหาถนนไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องสิแอนรีวิวอันเฮ็ดทั้งเบิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดเดี๋ยวออกแต่เช้าจนกลับบ้านเที่ยงกว่าเที่ยงกว่าแฟนว่าสิมาหาบ่ายสองเนาะแต่เออบ่ทันได้บ่ายสองดอกคิดว่านะอันเฮ็ดลมกะกำลังเกิดนี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดลมก็หลายๆแต่ว่าเฮ็ดเดี๋ยวบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะฮอดบ้านล้างเสร็จแล้วค่ะพี่น้องนี่ผ้าถาดหนึ่งเนาะผ้าถาดถาดหนึ่งอันนี้เห็ดผึ่งแม่มดดำๆเนี่ยเนาะล้างแล้วที่ดำมันสิล่ะพี่น้องก็คือเห็ดผึ่งหวานเนาะแซ่บเห็ดผึ่งหวานแล้วก็สิมีเห็ดทานเห็ดเอ่อแม่มดเนาะอันนี้เห็ดเอ่อลวกไว้เนาะค่ะอ่าเดี๋ยวบ่ได้ใส่น้ำเลยค่ะเนี่ยมันอมน้ำค่ะพี่น้องค่ะเห็ดนางฟ้านางลมเห็ดเดี๋ยวเก็บมาซำนี้ล่ะมันยังเหลือหลายอยู่แต่ว่ามันอมน้ำเนาะเรียกเอาใส่กล่องถุงไว้ค่ะนี่ละประมาณนี้นะคะพี่น้องคะไปแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ SL life style Denmark นำเด้อค่ะบ๊ายบาย